สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ หมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปายทำนายขนลุกภัยพิบัติเรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่ๆโตๆที่ทำให้โลกมนุษย์ต้องจารึกไว้ จะมีเกิดขึ้นในยุคนี้ที่พวกเราต้องเห็นไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่าขณะที่โลกมนุษย์ต้องจารึกแบบมีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มี แต่มีเหตุที่ต้องจารึกว่าภูเขาไฟที่นี่ระเบิดที่นี่น้ำทะลักรุนแรงมีแผ่นดินทรุดขนาดหนักมีบ้านเราหรือเปล่าหมอปลายกล่าวว่า บ้านเราน่าจะโดนปลายแถวเพราะว่าท่านยมเคยพูดถึงเรื่องของควันที่จะทำให้เดินทางลำบากมีการยกเลิกไฟล์เที่ยวบินไปแล้ว สี่พัน ถึง ห้าพัน ไฟล์ก็เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน พอภูเขาไฟระเบิดข้าวเมาไปครึ่งซีกโลกเลยบินไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหมภิกษุณีปายกล่าวว่ามันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องคนวงการบันเทิง ภิกษุณีปายกล่าวว่าปีนี้ คนจะแต่งงานเยอะข่าวดีเยอะคนปกติจะอิจฉาดารากันเยอะ แต่อีกมุมหนึ่งน่ะก็ต้องมองมุมกลับมันไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่างจริงๆเตือนในเรื่องของวงการบันเทิงต้องเตือนในเรื่องของเด็กสมัยใหม่ด้วย อาชีพอื่นยังมีอีกเยอะอย่าเป็นแต่ดารานักร้องยูทูบเบอร์จะขาดประชากรในการทำมาหากินบางครั้งถ้าไม่ดังขึ้นมามันเครียด โรคซึมเศร้าก็มาแต่อาชีพมันหายไปเยอะในโลกใบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรหาเงินง่ายเท่ากับการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็หาเงินได้แล้วภิกษุณีปลายกล่าวว่าก็ต้องหาวิธีอื่นใช้ความสามารถอื่น อย่าโชว์แต่เรือนร่างใช้ปัญญาบ้างใช่ไหมถูกต้องคำทำนายหมอปลายปลายกระซิบเลือกตั้งใหม่มีนายกรัฐมนตรีสองคน ดวงหลังสงกรานต์ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นขอชี้แจงก่อนว่าใช้โหราศาสตร์ ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นน่ะการเปลี่ยนดวงของทางหลวงพี่จะเปลี่ยนวันที่สิบห้ามีนาคมแล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งช่วงสิบห้ากุมภาพันธ์รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใจใหญ่ในช่วงนั้นจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ วงเล็บยุบสภาเหรอ หมอปลายตอบว่าไม่แน่ใจแต่มีการตัดสินใจใหญ่หลวง วงเล็บของใครล่ะ หมอปลายตอบว่าของประเทศไทยทั้งหมดว่าเขาจะทำยังไงขอหยิบโพยวันเกิดของแต่ละคน เมื่อวานวงเล็บยี่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นการตัดสินใจใหญ่ใช่ไหม หมอปลายตอบว่าไม่มีไม่มีถามว่าแล้วเห็นได้อย่างไร ก็ท่านยมค่ะท่านบอกว่าเมื่อวานน่ะน่าจะไฟนอลแล้วจะอยู่หรือจะไปจะทำอย่างไรกันแน่ที่ประกาศไว้อาจจะเป็นแค่พูดให้ดีใจแต่คนที่ทำให้สนใจน่ะจะบอกเลยว่าปีนี้ คนที่เกิดยี่สิบเอ็ด มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ยี่สิบเอ็ดมีคุณอุ๊งอิ๊งและก็คุณประยุทธ์ค่ะ ซึ่งทั้งสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆมีอีกหนึ่งคนก็คือสิบเอ็ดคุณประวิตร แต่สิบเอ็ดนี่น่ะตัดไปก่อนท่านโยมบอกว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังแต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนใครจะอยู่ใครจะไปแต่ขึ้นทั้งคู่ค่ะ คำถามถัดมาและเมื่อพิธีกรถามว่า หากมีการเลือกตั้งจะมีแกนนำไหม หมอปลายตอบว่า เวลาเราจะมีรัฐบาลข้างล่างวงเล็บหมายถึงนรก ท่านยมจะใช้ศัพท์ง่ายๆขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บ องค์กรของนรกฝ่ายหนึ่ง คือฝ่ายโต้เถียงโต้แย้งฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเซ็นอนุมัติ แต่ละฝั่งน่ะจะต้องมีผู้นำท่านบอกว่าสองคนนี้ได้ขึ้นซึ่งท่านบอกว่าคนที่จะได้ขึ้นเป็นนายก สองคนนี้น่ะเกิดยี่สิบเอ็ดวงเล็บจะแข่งกันได้อย่างไรไม่รู้หรือช้อยที่สองคือร่วมกันเป็นรัฐบาลไม่รู้แหละแต่ขึ้นสองขึ้นคู่ไม่ได้ขึ้นเดี่ยวและจะมีการจับมือ คำทำนายสินแสภานุวัฒน์ เปิดประเด็นย้ำถึงคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายเป็นปีแห่งการประนีประนอมผ่อนตามไม่ต้องห่วงเรื่องของฟืนไฟเรื่องคอขาดบาดตายหลายๆอย่างน่าจะมีการเจรจาจับมือทางการเมืองทำให้เกิดผลดีกับบ้านเมือง ลักษณะของผู้ที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตอนนี้เราไม่รู้ว่าผู้นำจะเป็นใครแต่ก็ยังไม่ใช่ผู้หญิงซึ่งความจริงณขณะนี้มีคนปั่นป่วนชักจูงให้เป็นไปตามกระแสของโซเชียลมีเดียอย่างไรก็ตามอาจารย์นั่งมองแล้วดวงของผู้นำจะต้องมีความสามารถในการประสานงานประนีประนอมกับทุกฝ่ายได้ที่วิเคราะห์ว่าผู้นำไม่ใช่ผู้หญิงซึ่งวิเคราะห์จากเหตุการณ์และวันเวลาของการเลือกตั้งกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะเห็นว่าวันเลือกตั้งล่วงหน้าคือวันที่เจ็ดพฤษภาคมถือเป็นวันฉลูส่วนวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมเป็นวันวอกซึ่งจะชง กับผู้ที่เกิดปีขานส่วนเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมะเสงก็ไม่ได้เกื้อกูลเกื้อหนุนกับคนที่เกิดปีขานแต่จะไปเกื้อกูลกับคนที่เกิด ปีชวดมะโรงวอกฉลู เป็นลักษณะของปีที่ดีแต่ก็ต้องมองทั้งหมดเพราะไม่ใช่ดวงของคนคนเดียวแต่เป็นดวงของคณะ บุคคลที่เข้ามาบริหารบ้านเมือง คำทำนายดวงคนที่จะมาเป็นผู้นำสวนกระแสสังคมหลังเลือกตั้งมีอะไรที่ต้องระวังหรือไม่ กระแสสังคมหรือการทำโพล แม้กระทั่งสื่อและวงการต่างๆตอนนี้น่ะต้องยอมรับความจริงว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนทำเพื่อหวังผลหรือสร้างกระแส ให้เป็นไปตามที่เจ้าของเงินดังกล่าวนั้น ดังนั้นจึงเห็นกระแสชี้นำสมัยก่อนสำนักโพลที่ออกมาเชื่อถือได้แต่เดี๋ยวนี้น่ะความเชื่อถือความแม่นยำมันไม่เหมือนอดีตเพราะบางครั้งผู้ให้สัมภาษณ์ไม่พูดความจริงบางคนนั้นพูดไปตามกระแสหรือขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ให้สัมภาษณ์ด้วย ห้า เรื่องผวารับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาดเป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อจะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือนหนึ่งถึงเดือนสามยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ดโดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวทีมีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์วงเล็บที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองห้าหกเจ็ด เป็นปีแห่งไฟไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยงย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย กลับมาถูกแชร์บนโลกออนไลน์อีกครั้ง กับคำทำนายหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายพรายกระซิบที่เคยทำนายพูดถึงไว้ เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยโดยหมอปลายได้พูดผ่านทางรายการแฉเมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการทำนายดวงประเทศไทยเอาไว้ว่า คนที่จะได้เป็นนายกคนใหม่คนที่สามสิบของประเทศไทยนั้นจะเป็นคนที่ถูกใจทุกคนเป็นอย่างมาก ซึ่งช่วงหนึ่งมดดำคชาภาถามว่า นายกคนต่อไปก็คือคนเดิมใช่ไหมหมอปลายตอบว่า คนนั้นที่เราจะเลือกกันจะถูกใจทุกคนมากๆเป็นคนใหม่เอี่ยมเลยสดสดซิงซิงน่ากินมากคำถามถัดมาเราจะได้เมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่าอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคมค่ะเราต้องหาเรื่องเปลี่ยนแฟนหลังจากนั้นก็จะมีคนดึงคนอื่นเข้ามาเพื่อช่วยสัก หนึ่งถึงสอง เดือน ก็จะมีคนใหม่ขึ้นมาทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคน ซึ่งหลายคนก็นำคลิปดังกล่าวออกมารีโพสต์มาอีกครั้ง และถูกพูดถึงอย่างมากหลายคนก็มองว่าถ้าเป็นไปตามคำทำนายของหมอปลายนายกคนใหม่ก็จะเป็นทิมพิธาตามที่ประชาชนได้ลงคะแนนเลือกตั้งไว้นั่นเอง